Feel like
แพ็กเกจน่ารักมากดูสิ
on my skin. So this is love. I know it.
สวัสดีค่ะมิวคนปีแกะ ค่ะอุ้ย เริ่มต้นก็ล้มเหลวแล้วนะคะอะไรเนี่ย จะมาแนะนำขนมที่อินในช่วงนี้ค่ะช่วงนี้นะคะก็เลยอินกับการ search เข้าไปหาขนมที่น่ากินแล้วก็สั่งมาลองอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วมันเป็นความโชคดีมากเลยนะที่ตอนนี้นะคะณตอนนี้เออรู้สึกว่าปีนี้มีแต้มบุญกับการสั่งของออนไลน์อุ้ยไม่อยากพูดเดี๋ยวมันจะโป๊ะก็คือตอนนี้สั่งอะไรมาก็คือ อร่อยหมดเลย วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าขนมที่กินแล้วไม่อ้วน เอาเป็นว่าอ้วนน้อยแล้วกันค่ะทุกอย่างกินแล้วมันให้แคลอรี่หมดนะคะแต่ว่าอะไรก็อะไรที่ทำให้อ้วนน้อยเออวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำกันนะคะจะบอกว่ามันอ้วนน้อยแต่มันอร่อยนะพออายุมากขึ้นนะคะเราก็จะเริ่มมีความห่วงใยสุขภาพร่างกายของเรามากขึ้นนะคะระดับไม่ว่าจะเป็น
เรื่องของน้ำตาล โซเดียมนะคะ
แคลอรี่คอเลสเตอรอลที่อยู่ในอาหารทั้งหมดเราก็จะมีการพิจารณาเป็นพิเศษนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทำให้ขนมที่มิวกินในช่วงระยะเวลาเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะผ่านการคิดมาแล้วว่าเออมันมันไม่แย่ต่อสุขมันไม่ทำให้สุขภาพเราแย่ลงแล้วก็เออไม่อ้วนมากที่จะมาแนะนำในวันนี้นั้นมันดีถูกตัวมิวเอาให้น้องที่แบบไม่สนใจการกินไม่สนใจการน้ำตาลโซเดียมใดๆไม่สนใจข้อมูลโภชนาการทานนะคะน้องบอกว่าอร่อยทุกคนก็คือยอมรับนะคะว่าสิ่งที่มิวเลือกมาในช่วงนี้นั้นคืออร่อยแล้วก็เหมาะกับทั้งคนที่ควบคุมอาหารนะคะแล้วก็คนที่ชอบทานขนม ภูมิใจมาเริ่มที่ตัวแรกนะคะต้องเอามาเป็นตัวแรกเลยเพราะว่าจะหมดแล้วจะหมดแล้วในกล่องนี้จริงๆเขามีสิบซองนะคะมิวเนี่ยเหลือสองซอง จริงๆเหลือสองซองนี่คือเหลือไว้เพื่อแบบเออจะเอามาถ่ายคลิปแนะนำขนมให้ทุกคนดูด้วยนะไม่งั้นคือหมดไปนานแล้ว ซันคราวตัวนี้คือซันคราวข้าวโพดกรอบนะคะ อันนี้จะบอกว่าอันเนี้ยอร่อยมากคือเกินความคาดหมายมากๆเลยนะคะคือมันเป็นข้าวโพดอบกรอบใช่ไหมคะแล้วก็มีการปรุงรสนิดหน่อยแต่ว่าโภชนะคุณค่าทางโภชนาการของเขานะคะสามารถเช็คได้ที่หน้าห่อเนาะพลังงานนะคะยี่สิบกิโลแคลอรี่มีน้ำตาลหนึ่งโซเดียมศูนย์การหาขนมที่แคลอรี่น้อยอ่ะมันหาง่ายสำหรับมิวนะคะแต่หาขนมที่อร่อยแล้วโซเดียมน้อยเนี่ยหายากนะซึ่งตัวนี้นะคะคือตอบโจทย์มากเพราะว่าแบบโซเดียมน้อยมากเออแต่ปริมาณมันก็น้อยด้วยแหละนี่นะคะเนี่ยเขาอยู่ในกล่องแบบนี้ มีทั้งหมดสิบอันหรือสิบสองอันที่จำไม่ได้มิวสั่งซื้อใน Lazada ตกน่าจะซองละประมาณห้าบาทนะถ้าจำไม่ผิดในร้านเขาอ่ะก็มีตัวอื่นอันนี้พวกนี้ยังไม่ได้ลองนะคะอันนี้เป็น Crispy Corn Crispy Corn Sun Sun Cloud ชีสอันนี้มูยังไม่ได้ลองทาน ข้าวโพด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมแป้งไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ผงชูรสไม่ไม่มีกลูเตนนะคะแล้วก็ไม่มีไขมันทรานกินเลยฉีกกินตอนนี้แหละ อืม หอมหอมหอมของชีส ขออนุญาตกรอกปาก อันนี้นี่ก็คือเม็ดข้าวโพด มันกรอบ ข้าวโพดคือหวานนะคะ หวานข้าวโพด มันก็มีความกรอบมากแบบกรอบแบบ เคี้ยวมันอ่ะ อืม เหมาะกับคนที่ชอบทานขนมนะคะ แต่ว่าไม่อยากอ้วนก็คือ ดีจริง จะสั่งเพิ่มแล้ว เป็นซันคราวห่ออันนี้เป็นห่อใหญ่นะคะ รสตำข้าวโพดกรอบ โอ้ยแม่ คนชอบตำข้าวโพดแบบเราก็คือ กดค่ะ ต่อมา อันนี้บอกเลยว่าแพ็กเกจน่ารักมากเลย นอกจากมิวชอบข้าวโพดแล้วนะคะ มิวก็เป็นมนุษย์ที่ชอบทานกล้วยมากๆค่ะ ตัวนี้ บอกเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าแพ็กเกจน่ารักมากดูสิ เป็นกล้วยนะคะจาก Mister Happy ร้านนี้นะคะ เขาจะขายผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็น snack เกี่ยวกับกล้วยใช่ไหม ก็จะมีกล้วยหอมทองนะคะ แล้วก็กล้วยหักมุก เออ ซึ่งมิวก็สั่งมาทั้งคู่นะคะ ตัวกล้วย อย่างตัวกล้วยหอมทองก็คือสั่งอันใหญ่มา แต่ว่ากล้วยหักมุกอะสั่งอันเล็กมานะคะ แล้วอันเล็กแต่สั่งมาสองอันกินไปละอันหนึ่งค่ะ หมดแล้วภายในครั้งเดียว มันไม่ได้เยอะมากด้วย แล้วก็มันก็อร่อยอะนะคะ ราคาอันนี้จะอยู่ สามสิบเก้า ถึงประมาณ สี่สิบห้า บาทนะ อันนี้คือ ไม่มีน้ำตาลผสมนะคะ ไม่มีไขมันทราน แล้วก็ไม่ได้แต่งกลิ่นติ่งแต่งรสอะไร ก็คือเป็นความธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ที่หวานก็คือหวานอยู่แล้วนะคะ นี่เราให้ดู กินให้ดูเลย กล้วยหอมทอง นี่ อันเล็กๆแบบ อร่อยกินเพลินมากบอกเลยว่า มันสามารถบดได้ถึงไม่กี่นาที ใครชอบกล้วยนะคะ แล้วก็ชอบความน่ารักของแพ็กเกจ บอกเลยว่า Mister Happy ค่ะ ไปไปสั่งเลย ตัวต่อมาหลงเหลงมาก เพราะว่าทานไปหมดแล้ว <laughs> ก็ยังเก็บกล่องไว้นะ อ่ะ เพิ่มตัวนี้เข้าไปด้วยเลย คือเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แถวบ้านที่หนองคายเขามีงานโอท็อปกัน มันก็เลย แล้วเป็นคนอะไรเป็นคนชอบเดินแบบชอบเดินงานโอท็อปอะชอบเดินตลาด ชอบเดินงานโอท็อปนะคะ ก็เลยไปงานโอท็อปมาใช่ไหม ก็ได้ขนมติดไม้ติดมือมานะคะ อย่างอันนี้ที่อยู่ในมือเป็นชา เป็นชาหัวปลีกล้วยอบแห้ง บดผงชงดื่ม คือซื้อแบบเขาทำน่ารักดี สี สีน่ารัก สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยซื้อมาแต่ว่ายังไม่ได้ทานนะ เออ ในนี้น่าจะมีประมาณห้าซองเลยไงก็ไม่รู้นะคะ เออ แต่น่ารักเป็นแบบผลิตภัณฑ์โอท็อปเนาะ เออ แล้วก็มีอีกสองตัวนะคะ อันนี้เป็นคอนเฟลกดูสิ ก็คือหมดไปแล้ว สองตัวนี้นะคะ มาจากร้านเดียวกัน ชื่อว่าขนมบ้านอ้อม เป็นร้านขนมที่อยู่ในหนองคายนะคะ ซึ่งมิวก็เพิ่งไปเจอ แล้วก็เพิ่งเคยลองทานครั้งแรกที่งานโอท็อป ก็คือไม่รู้จักยี่ห้อนี้มาก่อน ตัวคอนเฟลกอะ ก็คืออร่อยไหมก็ไม่รู้แต่ว่า ก็คือหมดแล้ว คือพยายามจะคิดว่าจะไปซื้อเพิ่มนะคะ แล้วก็มาเติมใส่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่เจอร้านเขานะคะ ยังไม่ได้ทักไปถาม ส่วนตัวนี้คุกกี้ ตอนได้มาวันแรกๆอ่ะ กินแบบวันละอันเลยแบบทุกวันเหมือนเหมือนตื่นมาแล้วต้อง ในใจจะคิดไว้ว่าฉันจะต้องเกิดตื่นมาเพื่อกินขนมอันเนี้ย เออมันเป็นคุกกี้อะค่ะ แต่ว่าหวานน้อย เออแล้วก็มีธัญพืชอะไรอย่างเงี้ย มีอัลมอนด์นะคะ มีถั่วต่างๆอยู่ในนี้ก็คืออร่อยแหละ ชิ้นใหญ่ดีอะไรเงี้ย เออแต่ว่าก็กินแค่วันละชิ้นพอนะคะ มันไม่ใช่ว่ามันแบบไม่อ้วนเลย จะกินแบบครั้งละหนึ่งกล่องนี้บ่ได้เด้อ อ้วนเหรอนะคะ ไม่ใช่นะคะ เปลืองค่ะ กล้วยอีกแล้วจ้า อันนี้เป็นกล้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าชอบกินกล้วยมาก ระหว่างช้างกับมิวมิวอาจจะกินกล้วยเก่งกว่าช้างนะคะ มิวสามารถเป็นกินกล้วยได้หนึ่งวันคือหนึ่งหวีได้แบบธรรมดามาก อันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวกับกล้วย เป็นกล้วย ชื่อยี่ห้อว่ากล้วยไทยบ้าน อันนี้เป็นคนรู้จักทำ มันจะมีเป็นห่ออย่างเงี้ยใช่ไหม ก็หยิบออกมานะคะ ทานได้เลย ซองอันนึง อร่อย หวานธรรมชาติ สุดท้ายที่แบบสุดท้ายจริงๆ จริงๆซื้อมามิวซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ปกติมิวจะไม่ค่อยเข้าเซเว่นนะคะ แต่ว่าอันเนี้ย มันสั่งใน Shopee ได้ เป็นไปได้ก็ไปสั่งใน Shopee นะคะ ตัวนี้คือ Grainey อันนี้ตัวนี้คือ Grainey ค่ะ Grainey นะคะ เป็นยี่ห้อขนมใส สุขภาพแหละ เออ จะบอกว่ามันไม่อ้วนก็แปลกๆ เพราะว่ามิวก็รู้สึกว่ามันก็มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มันมีแป้งอยู่อะไรเงี้ย เออ แต่รวมๆก็คือมันเป็นขนมแบบสายสุขภาพ อ้วนอยู่แต่ว่าอ้วนอ้วนน้อยนะคะ แล้วก็ได้คุณประโยชน์บางอย่างอะไรเงี้ย คือมิวน่ะรู้จัก Grainey นะคะ เพราะว่ามิวติดตามช่องนายอาร์มนะคะ นายอาร์ม ตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นที่แบบซื้อขนมของ Grainey ซึ่งตอนนั้น Grainey มีผลิตภัณฑ์น่าจะหนึ่งตัว หนึ่งหรือสองตัว คือไม่เยอะอ่ะ มันจะเป็นแท่งนะคะ เป็น เป็นขนมที่ เป็นธัญพืชเป็นบาร์ เออ ตัวนั้นก็คือซื้อให้ครบ ซื้อผลิตภัณฑ์ของ Grainey นะคะ ครบ สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็จะได้ตุ๊กตา ได้เป็นผ้าห่มอะไรเงี้ย ซึ่งมันมีสองแบบใช่ปะ เออ ซึ่งตอนนั้นน่ะมิวน่ะได้มาสองตัวเลยค่ะ ได้ตุ๊กตา อ่ะเดี๋ยวไปหยิบตุ๊กตามา นี่ อันนี้เป็นตุ๊กตานะ พอคลี่ออกมานะคะ มันก็จะเป็นมีความเป็นผ้าห่มนิดๆ อีกอันนึงคือมันเป็นผ้าห่มแล้วก็คลุมหัวไปได้อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครติดตามนายอาร์มนะคะ ก็จะเห็นนายอาร์มเขาใส่นะ แต่ว่าอันนั้นของมิวอยู่ อยู่ข้างนอก เออ ปกติอันนี้ก็จะอยู่บนเตียงนอนนะคะ และหลังจากนั้นไม่นานนะคะ Grainey เขาก็แบบออก product ใหม่มาแบบเรื่อยๆเลยนะคะ ในความทรงจำก็คือตัวนี้ออกมาก่อน กราโนล่าที่แบบห่อเล็กๆนะคะ ราคาคือแบบหลักสิบบาทแบบสิบ สิบ สิบ สิบห้าบาทปะ คือนี่ก็หยิบมาแบบรักไง รัก รัก Grainey มาก คือก็หยิบมาแบบเต็มที่อะไรเงี้ย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวกราโนล่า เออ อย่างห่อเนี้ยก็คือหนึ่งร้อยแคลนะคะ เอาไปกินกับนมได้เลย ถ้าใครชอบนะ แต่ตอนที่มิวได้มามิวก็กินแบบเดี่ยวๆกรอบปาก อร่อยค่ะ อร่อย และตัวใหม่ที่เขาเพิ่งออกมานะคะ ก็คือ ตัวนี้ตื่นเต้นมาก ตัวนี้เป็นมินิอัลมอนด์คุกกี้ผสมธัญพืช และแคนแครนเบอรี่กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ คือมิวว่าเป็นคนชอบทานสตรอเบอรี่ชอบทานผลไม้เปรี้ยวนะคะ แล้วก็เห็นอันนี้ก็คือตื่นเต้นบอก ตื่นเต้นมาก หยิบมาเลยแบบเหมาเหมา อ่ะแล้วก็อีกรสหนึ่งเป็นรสช็อกโกแลตชิพ สองรส เป็นคุกกี้ของ Grainey นะคะ นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่มิวจะชิมคุกกี้ของ Grainey เป็นชิ้นเท่านี้ หอม อืม อร่อย อร่อยแต่ว่าไม่ต้องกินทั้งหมดห่อก็ได้นะคะชวนเพื่อนกินก็ได้ หรือว่ารสชาติโอเคเลยอ่ะ ไม่หวานมาก นี่อร่อยอืมโอ้อร่อยว่ะ เออยี่ห้อนี้มันเจ๋งจริงนะ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ขนมนะคะ ที่อ้วนน้อยที่อยากจะมาแนะนำให้คนที่กำลังแบบคุมน้ำหนัก หรือว่ามีความแบบกังวลเรื่องสุขภาพนิดนึง แต่ว่าก็ยังชอบทานขนมอยู่ และเป็นขนมที่มิวกำลังอินมากๆในช่วงนี้ก็คือทานบ่อยมากนะคะอ้วนน้อยอะค่ะ ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยจริงๆ แพ็กเกจก็น่ารัก สำหรับใครมีขนมที่ทานแล้วอ้วนน้อยในดวงใจนะ แนะนำกันเข้ามาด้วยนะ เพราะว่าเพราะว่ามิวว่าชอบตามแบบทานขนมอะไรชอบชิมอะค่ะ ชอบลองชิมมากขนมพวกนี้เอาละค่ะสำหรับขนมทุกอย่างนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะเผื่อใครสนใจจะไปทานตามค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามช่องของมิวได้นะคะ คนปีแกะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ทานขนมให้อร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวมิวไปแกะขนมกินต่อ